ครับ สวัสดียามเช้านะครับ กิจกรรมวันนี้เราก็มากับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีนะครับ เพื่อมาดูเส้นทาง แหล่งท่องเที่ยวของ อุดรหนองคายบึงกาฬนะครับ เพื่อ อัปเดตข้อมูลให้กับนักท่องเที่ยวที่จะมาท่องเที่ยว ในครั้งนี้นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลง หลังจากที่เกิด นะครับ ปัญหาเรื่องการท่องเที่ยวเกี่ยวกับโควิด นะครับ เราจะฟื้นฟูและพัฒนา ต้อนรับอย่างไรนะครับ ก็ตามดูกิจกรรมของเราในครั้งนี้นะครับ แล้วก็จะ ให้ข้อมูลล่าสุดนะครับ ของเดือน สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคม สองห้าหกสาม ครับ พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำจังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตามมาตรการเราก็ต้อง safety นะครับ เหมือนเดิมตรวจวัดสวมหน้ากากล้างมือให้สะอาด เวลาจำหน่ายและเปิดให้ชม เก้าโมงถึง ห้าโมงเย็นนะครับ ครับเนฮาวครับมาแล้วครับ
你好xin chào
คุณแม่อรัญญาจากอรัญญาทัวร์นะครับ
สบายดี
ครับติดตามมาด้วย คุณแม่พรทิพย์
ค่ะ
ครับผม จากพรทิพย์ทราเวล สวัสดีครับ ทีมหอสาวหอนะครับ วันนี้โดดหอครับ
มาแกตรงไปวางมาตรงนี้ตรงนี้
เปิดหน้าแล้วครับว่าใครไปบ้าง ด้านในก็เป็นการจัดแสดงพันธุ์ปลา
เลี้ยงในบ้านเรานะครับเพื่อส่งเนื้อปลาเข้าเข้าที่ร้านอาหาร แล้วก็ส่งออกต่างประเทศนะครับเจ้าของฟาร์มเป็นชาวไต้หวัน ชอบฮุกฉลามนะครับ เอาฉลามมาลงตู้นี้จะหายบ่อย ครับฉลามขนาดเล็กจะโดน ปลาสลิดทะเล มี double bar อันนี้นะครับเป็นปลากระมง กระมงตาโตนะครับ
นี่ก็เตรียม กินปลา ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ ปลาเก๋า ทะเล อันนี้ก็ราวๆประมาณแปดปีแล้วครับอายุ อยู่ได้ถึงประมาณห้าสิบ โดยเฉลี่ยครับ สายพันธุ์ดึกดำบรรพ์นะครับ กลุ่มปลาหายากที่ใกล้สูญพันธุ์นะครับ ก็อนุรักษ์ไว้เพื่อต่อยอด ตามชื่อก็ต้องเรียกว่าปลาเทโพ ครับ ด้านล่างก็จะมีการจัด นิทรรศการของปลากัดไทยนะครับ นี่ก็เป็น สายพันธุ์ปลาโบราณชนิดหนึ่งนะครับ ครับนี่ก็เป็นโครงกระดูกของปลาบึกนะครับ ก็ดูความใหญ่โตนะครับของ ร่างกาย นี่คือปลาธรรมชาติแห่งลำน้ำโขง ก็เป็นอีกที่หนึ่งสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดหนองคายถ้าท่านได้ผ่านมานะครับ ในเส้นทางของหนองคายก็สามารถเข้ามาชม ในจุด การจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำนะครับซึ่งเป็นที่หนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเรื่อง เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับก็มาศึกษาหาความรู้ที่นี่ได้ครับ มีสายพันธุ์ปลาหลากหลายจากลุ่มน้ำโขงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำจากทั่วโลกนะครับก็มารวบรวมไว้ที่นี่เป็นที่เรียบร้อยครับ สามารถมาเข้าชมได้นะครับ ตอนนี้เราก็มีของเล่นใหม่นะครับที่หนองคาย จุดชมวิว Walking Street on Sky in หนองคายครับ ครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับถ้ามาที่ ตลาดอินโดจีนนะครับเดินมาให้สุดทางนะครับท่านก็จะมาเจอสิ่งนี้ครับ หนองคาย Walking Street Up Sky นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาเช็คอินนะครับเวลามาหนองคายพลาดไม่ได้
แต่มันจะสวยเวลา
เหรอต้องต้องกระดกก้นใช่ไหมอ่าโอเคครับ
ไม่ค่ะผอต้องมองมาทางเออโอเคดีแล้ว
ครับ อ่าโอ้ยสมกับเป็น
ผอเอียงมาทางนี้เอียงมาเออเนี่ย
อ่า เออเข้าทีแล้วครับนางแบบของเราก็เริ่มทำงานนะครับ
ได้อาจารย์ท็อปสอนค่ะ
ได้นะคะ
ก็เป็นโครงการของท่านรอง
ถ้าไม่ค่ะถ้าไม่ได้บูชาก็ขึ้นไปได้เลยค่ะ
ขึ้นไป ไหว้พระ
ค่ะจะเห็นเราจะเห็นว่ามีตู้ โควิด
ครับ
ฆ่าเชื้อโรคที่เราจะต้องผ่านเข้าไปในนั้นก่อนนะคะ
อืมครับ
แล้วก็จะมีละอองฝอยพ่นออกมา
ครับ ตรงบริเวณทางเข้าของที่โบสถ์นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปกราบพระ ด้านในนะครับ ด้านบนของการมา สักการะหลวงพ่อพระไสยครับ ล่างก็เป็นจุด สำหรับที่จะ จุดธูปเทียนนะครับด้านล่าง ดอกไม้บูชาด้านล่างนะครับก่อนที่จะขึ้นไปโบสถ์ด้านบนนะครับ ผ่านตู้คัดกรองนะครับพ่นยา เข้าสู่ด้านใน ก็ องค์หลวงพ่อพระไสยก็อยู่แท่นด้านบนนะครับ นี่ก็เข้ามาด้านใน ก็มีญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาก็ หมุนเวียนกันเข้ามาอยู่ตลอดเวลา ก็มีต้นทองครับ สำหรับ ติด เงินบูชาถวาย ระฆังทำบุญนะครับห้อยไว้ ก็มาถึงบรรยากาศมื้อเที่ยงของเรานะครับที่ชุมชนบ้านเดือ หนองคายอาหารปลาริมโขง เชื่อมโยงไทยลาว ก็มาถึงกับ นี่ครับก็มีน้ำอร่อยๆมาบริการนะครับ
น้ำล้างมือค่ะ
อ๋อ ก็มา ล้างไม้ล้างมือก่อนนะครับก่อนทานข้าวนะครับล้างมือด้วยน้ำมะกรูดกับดอกดอกอะไรนี่ครับ อ่า เป็นมื้อกลางวันของเราที่บ้านเดือนะครับ
โอ้ลูกแม่ไก่
ก็เป็นอุตสาหกรรมการเลี้ยงปลากระชังริมฝั่งโขงนะครับ ที่บ้านเดือนี่ครับ ท่านก็จะได้สัมผัสรสชาติของปลา นะครับ จากลำน้ำโขงแท้ๆเลยนะครับ อย่างนี้ก็ได้เวลากินครับ นี่ก็ ผู้จัดการหอนะครับ โอ้โห นี่เซตนี้อร่อยมากเลยครับ ครับ กินไม่หยุดเลยครับ ผู้จัดการหอนี่ ไม่พูดไม่จาเลยครับ หิวครับหิว ได้เลยจ้า อ้าว ถ้ามาที่นี่ก็พลาดไม่ได้สำหรับน้ำพริกมะเดื่อ ปลาทอดร้อนๆ
ปู่วงมณีคือวงไคนะครับ ของดีคือมะเดื่ออุทุมพร ปอนซอนนางลำสะออนบ้านเดือ ที่กินไม่น่าเบื่อ นะครับ คือปลานิลแม่น้ำโขง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วพลอย มาถึงที่โซ่พิสัยแล้วครับ สีแก้วนะครับร้านกาแฟเมลอนฟาร์ม ก็มาพบกับบรรยากาศน่ารักน่ารักเก๋ๆที่นี่ ก็มาถึงที่พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต โซ่พิสัยบึงกาฬนะครับตอนนี้ กับรูป ที่ น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับตอนนี้ก็ เป็นบรรยากาศการต้อนรับ และก็มุมของ นะครับชุมชน เป็น ด้านบนของบ้านนะครับที่จัด บ้านเก่าเล่าเรื่องนะครับ พิพิธภัณฑ์ของ ชุมชน มาถึงก็รับการต้อนรับด้วยน้ำดื่มอัญชันมะนาว เย็นๆนะครับจากชุมชน นี่ก็เป็นมุมใหม่นะครับที่เราเห็นบรรยากาศของลวดลายศิลปะ
มีคนถือมีคนถือ
ช่วงนี้นางแบบนายแบบเราทำงานหนัก บ่ายนี้เราก็มีของว่างยามบ่ายนะครับ กล้วยทอดกล้วยทอดนะครับ
กล้วยทอดเหลือได้ยินว่าหยวกกล้วย
นะครับแล้วก็มี
ลอดช่องพญานาคค่ะ
อ๋อลอดช่องพญานาคนะครับน้ำอัญชันแสนอร่อย
มันชันพญานาค
กล้วยทอดอร่อย
นี่ก็ได้บรรยากาศมื้อค่ำนะครับที่ ชุมชนมีชีวิตนะครับ
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์ชุมชนมีชีวิต
ททเราก็ หลังจากที่ชำระเงินไปพอสมควรเราก็จะเหลือข้าวแค่นี้แล้วครับ
กินแจ่วเนี่ย
แจ่วกับ หมกนะครับ นะครับโทษฐานของการใช้เงินผิดประเภท
อาหารยังไม่ครบค่ะ กินได้เลยกินได้
ไปก่อน คือโครงการนี้ชื่อเต็มๆของมันก็คือ Local Culture คิดถึงชุมชน เป็นโครงการที่เราตั้งใจทำขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือชุมชนอันเนื่องมาจากมันเป็นมันเป็นการเขาเรียกซ่อมสร้างค่ะอันจากเกิดจากภาวะโควิดขึ้นมา
ครับตอนนี้ก็เป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับที่จะเข้าโรงเรียนนะครับ ครับ เออครับผม นี้จะได้ไม่ได้ก็อยู่กับการสอบสัมภาษณ์ครั้งนี้ครับ
ตอบคำถามเสร็จแล้วอันนี้เป็นซองคำถามของนางงามนะคะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเงินรางวัลเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆ
ขอเสียงตบมือครับ ผม ครับ ก็
ก็เป็นเงินของทุกๆท่าน
ครับยี่สิบบาทครับแบ่งกันนะครับ ครับ